โอ้ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรคุณช่วยพาฉันหนีไปหน่อยได้ปะ
ฮะ
อย่าเพิ่งถามในตอนนี้นะคุณช่วย พาฉันหนีด้วยนะ
ก็ได้ครับ
คุณคะช่วยฉันเก็บเงินด้วยค่ะ คุณเร็วๆพวกนั้นตามมาแล้วเนี่ย
คุณครับ นี่คุณหนีใครมาเหรอครับ
อย่าเพิ่งถามเลยตอนนี้ได้ไหมรีบเก็บเงินเร็วๆคุณ
โอเคครับ เฮ้ย
เฮ้ยพวกมันตามมาแล้วรีบๆเก็บแล้วสิคุณ
คุณ เฮ้ย คุณจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันขับเองคุณรีบขึ้นรถเร็วๆ เร็วๆนู้น
เฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดเฮ้ย
ทำไงดีพี่ เจ้าสาวตัวแสบของพี่มันหอบเงินสินสอดหนีไปแล้ว
โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอ้
จอดคุณจอดจอดผมบอกให้จอดรถคุณ โอ๊ย
คุณจะให้ฉันเบรกทำเพื่อเดี๋ยวพวกนั้นก็ตามมาทันหรอก
ก็นี่มันรถผมคุณจะขับรถผมไปไหน
ก็ ไปไหนก็ได้ที่สองคนนั้นมันตามหาฉันไม่เจอ
นี่คุณ ผมไม่รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำจู่ๆคุณก็วิ่งมาตัดหน้ารถผมแถมยังหอบเงินมาตั้งเยอะมาตั้งแยะ นี่คุณแล้วคุณยังให้ผมเนี่ยพาคุณหนีอีก แล้วถ้าเกิดว่าเงินที่คุณเอามาเนี่ย คุณเป็นผู้ร้ายขโมยเงินคนอื่นมาแบบเนี้ยแบบนี้ผมก็ไม่ซวยไปด้วยหรอ
นี่ เอ้าคุณหน้าตาฉันเนี่ยเหมือนผู้ร้ายตรงไหนฮะแล้วอีกอย่างนะผู้ร้ายที่ไหนเนี่ยเขาจะใส่ชุดเจ้าสาวแบบนี้และอีกอย่างนะเนี่ยมันก็เงินสินสอดของฉัน
แล้วทำไมคุณถึงหอบเงินสินสอดนี้ออกมาแบบเนี้ย
เรื่องมันยาวอะคุณเดี๋ยวฉันค่อยอธิบายทีหลังได้ปะแต่ตอนเนี้ยขอฉันหนีก่อน
แล้วคุณจะหนีไปไหนอะ
โอ้ยเขาบอกว่าไปไหนก็ได้ที่สองคนนั้นตามหาฉันไม่เจอ
งั้น คุณขับตรงไปเดี๋ยวผมบอกทาง
โอเค ขอบคุณค่ะ นี่คุณพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะ เออ นี่บ้านของผมเองอ่ะ ก็คุณบอกว่า ให้พาไปที่ไหนก็ได้อะพวกนั้นจะได้ตามหาคุณไม่เจอ
คุณก็เลยพาฉันมาที่บ้านของคุณเนี่ยนะ
ก็ใช่สิ ก็สองคนนั้นไม่รู้จักผมอ่ะแล้วเขาจะรู้จักบ้านผมได้ไง
ก็ได้ งั้นฉันขอหลบอยู่ที่นี่ชั่วคราวก่อนละกัน
อืม
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
ผม ก็ต้อง ป้องกันตัวเองไว้ก่อนอ่ะ
คุณนี่คุณจะบ้าเหรอ ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอกนะอีกอย่างเป็นฉันต่างหากที่ต้องป้องกันตัว ฉันเป็นผู้หญิงแถมหอบเงินมาด้วย ส่วนคุณเป็นผู้ชาย แล้วฉันก็ไม่อยู่ในบ้านของคุณอีกเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะแต่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณคิดจะทำอะไรไม่ดีกับผมแล้วก็ คุณอย่าหาว่าผมใจร้ายกับผู้หญิง เฮ้ยเฮ้ย นี่ คุณจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ยคุณโอเคปะเนี่ย ฉันจะมานั่งยืนนานแล้วเมื่อย นี่คุณเลิกระแวงฉันได้แล้ว ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอก อีกอย่างนะถ้าฉันจะทำอ่ะ ฉันทำแต่อยู่ในรถแล้ว
เออ แล้ว ทีนี้คุณบอกผมได้หรือยังว่า คุณหอบเงินสินสอดนี้ออกมาทำไมอ่ะ
ก็ได้ ฉันบอกคุณก็ได้ จริงๆแล้วอ่ะ เงินสินสอดเนี่ย มันเป็นเงินของฉัน
น้ำว้า คือผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณอะเรื่องงานแต่งงานอะ
ทำไมเหรอคะ คุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะเบ
ก็ไอเรื่องสินสอดนั่นแหละครับ
คะ เบคะ ฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าสินสอด พวกเราอะแต่งงานกันด้วยความรักนะคะ สินสอดอะไรนั่นน่ะ มันไม่จำเป็นสำหรับฉันหรอกค่ะ
ผมรู้ว่าคุณไม่ได้เรียกร้องอะไรจากผมอะแต่ว่า
แต่อะไรคะ
ผมอยากให้งานแต่งงานของเราอะมันมีสินสอดวางเอาไว้ไงคุณจะได้ไม่ต้องอายใครที่งานแต่งไม่มีสินสอดอะ
แล้วคุณจะไปเอาสินสอดจากไหนล่ะคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณไม่ได้มีเงินมีทองมากมายอะไรขนาดนั้นน่ะ คุณไม่ต้องกลัวฉันอายหรอกนะคะ
แต่ถึงจะไม่อายอะผมก็ไม่อยากให้มันขายหน้าคนอื่นอยู่ดีอะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ
จะว่าอะไรไหมถ้าผมจะบอกว่า ขอยืมเงินคุณน่ะมาเป็นค่าสินสอดก่อน นะครับ ผมขอละผมไม่อยากขายหน้าคนอื่นเขาอะ
ก็ได้ค่ะ ถ้ามันทำให้คุณสบายใจเนี่ย งั้นเอาเงินฉันไปวางเป็นค่าสินสอดก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะคุณ แล้วทำไมคุณถึงได้หอบเงินหนีมา
เพราะว่า
ใครมาอะคุณ
เอ้า จะไปรู้เหรอบ้านคุณนะไม่ใช่บ้านฉัน
เออว่ะเดี๋ยว คุณรอผมสักครู่นะ ใครมาวะ อุ้ยโอ๊ยอุ้ย คุณ
แกพาเจ้าสาวของฉันหนีฉันแจ้งตำรวจจับแก
นี่ คุณมาได้ไงเนี่ย
ก็ตามทะเบียนรถมานะสิ
นี่คุณไหนคุณบอกว่ามาที่นี่จะไม่มีใครรู้ไง
โหคุณ ไอ้ผมก็ลืมเรื่องทะเบียนรถไปเลยอ่ะผมขอโทษนะ
น้ำว้า คุณกลับกับผมเถอะนะ คุณหอบสินสอดหนีงานแต่งของเรามาทำไมอะเรารักกันไม่ใช่เหรอ เรากลับไปแต่งงานกันดีกว่านะกลับเถอะ
คุณมาตามฉัน หรือมาตามเงินสินสอดกันแน่
น้ำว้า นี่แกเป็นอะไรของแกเนี่ย พวกเราสองคนเป็นห่วงแกนะ แล้วแกหนีออกงานแต่งออกมาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ เลิกตอแหลและเอิงเอยคุณด้วยเบพวกเธอสองคนน่ะหลอกใช้ฉัน ฉันรู้ความจริงหมดละ
ไอ้น้ำว้าเนี่ยมันก็หลอกง่ายดีเหมือนกันนะ
ฉันบอกแล้วไงว่าเพื่อนฉันคนนี้หลอกง่าย <laughs> ทั้งโดนหลอกให้รัก แถมยังโดนหลอกให้ออกค่าสินสอดเองอีก
นั่นน่ะสิ คนอะไรอ่ะหัวอ่อนชะมัดเลยอะ
เออพี่ว่าแต่เสร็จงานแต่งแล้วมันจะไม่มาทวงค่าสินสอดคืนเหรอ
คืนให้โง่อะสิ เดี๋ยวพอเสร็จงานแต่งเนี่ยนะฉันก็จะเอาเรื่องสามีมาอ้างแล้วสุดท้ายเนี่ยเงินก็จะอยู่ที่ฉัน แค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว คนอย่างมันน่ะ รวยซะเปล่าแต่โง่
แล้วพี่อย่าลืมให้รางวัลฉันนะ ที่ฉันหาเหยื่อให้พี่อ่ะ อุตส่าห์ทรยศเพื่อนรักทั้งที ฉันต้องได้อะไรบ้างนะ
พี่ไม่ลืมหรอกจ้ะ ยังไงเนี่ย พี่ก็ต้องให้รางวัลเธออยู่ดี <laughs> อย่าลืมสิ ว่าเราสองคนเนี่ยฉลาดเหมือนกัน พี่เนี่ยถึงได้รักเธอยังไงล่ะ <laughs> พี่ว่าเราเข้าไปข้างในดีกว่า น้ำว้า ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิดไปนะครับ
ถ้ามีคนมาเล่าให้ฉันฟังเนี่ยฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่เนี่ยฉันเห็นกับตาได้ยินกับหูถ้าคุณจะชักแม่น้ำทั้งห้ามาอ้างเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วล่ะฉันเคยโง่ให้พวกเธอสองคนหลอกใช้มาแล้วและฉันจะไม่ยอมโง่ไปอีกเป็นอันขาด
น้ำว้า ฉันขอโทษ ฉันแค่หลงผิดไป
หลงผิดงั้นเหรอแกน่ะเป็นตัวต้นคิดไอ้ต่างหากล่ะเอิงเอยไม่ต้องมาขอโทษนับตั้งแต่ที่ฉันรู้ว่าแกหักหลังฉันเนี่ยฉันกับแกก็ไม่ใช่เพื่อนอีกต่อไป
เออ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิวะ เพื่อนโง่ๆแบบแกก็สมควรแล้วแหละที่โดนหลอกแบบนี้ ไปกันเถอะค่ะเบนางนี่มันหายโง่แล้ว ไม่มีประโยชน์กับเราแล้วแหละ
โถ่ย แผนมันจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว
นี่คุณครับ มาหลอกเงินผู้หญิงแบบเนี้ย ไม่ละอายใจบ้างเหรอครับ
แกมายุ่งอะไรด้วยวะฮะ
ช่างเขาเลยค่ะคนแบบเนี้ยด่าไปมันก็ไม่สำนึกหรอก ปล่อยให้เวรกรรมมันตามสองคนนี้ทันดีกว่า
ถ้าคนอย่างฉันเชื่อเรื่องเวรกรรม ฉันคงไม่ทำแบบนี้หรอกน้ำว้าอย่าโลกสวยไปหน่อยเลย ไปกันเถอะค่ะเบ
โห เสื้อยับหมด นี่คุณจะปล่อยสองคนนั้นจริงๆเหรอ
ตอนแรกอะฉันก็ว่าจะให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมละค่ะ แต่ดูจากที่เพื่อนทรยศของฉันพูดแบบไม่รู้สึกสำนึกอะไรเลยเนี่ยเห็นทีฉันต้องให้บทเรียนสองคนนั้นสักหน่อย
เจ็บใจจริงๆเลย มันไม่น่ารู้ตัวเร็วขนาดนี้เลยเนี่ย
นั่นสิ ฉันคิดว่ามันจะโง่ไปตลอดซะอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยเปื้อนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผู้หญิงก็ร้าย ผู้ชายก็เลว ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะทำแบบเนี้ยกับน้ำว้าหักหลังได้แม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง ส่วนผู้ชายก็ทำตัวเป็นแมงดา น่าสมเพชจริงๆเลย
เบ ฉันเนี่ยผิดหวังในตัวนายมากนะ อ๋อแล้วต่อไปเนี้ย นายไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทอีก ฉันไล่นายออก
หัวหน้าทำไมจู่ๆถึงมาไล่ผมออกอะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับหัวหน้า
นี่แกยังไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าเรื่องของแกสองคนเนี่ย มันฉาวโฉดไปในโซเชียลถึงขนาดไหน
เชี่ย นี่นางน้ำว้ามันลงโพสต์ประจานเราเลยเหรอ
ก็สมควรแล้วแหละที่พวกแกจะเจอแบบเนี้ย ตอนเนี้ยหน้าพวกแกมันว่อนเน็ตไปหมดแล้ว คนเลวอย่างพวกแกไม่สมควรมีที่ยืนในสังคม
ไปกันเถอะเมย์อย่าเสียเวลากับคนพวกนี้เลย
หัวหน้าหัวหน้า สวยแล้ว ทีนี้เราจะไปสมัครงานที่ไหนได้เนี่ยใครเขาจะรับเนี่ย
ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะโดนดักตบหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ย